สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไทยลาวทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกคน เดินทางมาถึงครึ่งเดือนแล้วครับ เดือนแรกของปีทุกคน คนเขมรนับร้อยแห่ลักลอบเข้ามาประเทศไทยทุกคน โดนเจ้าหน้าที่ไทยจับเอาไว้ได้เนาะ คือคุณลักลอบเข้ามาเนี่ย คุณไม่มีทางจะหนีมือเจ้าหน้าที่ได้ เพราะว่าประเทศไทยเขาก็เข้มงวดทุกคน โดยเฉพาะชายแดนเขมรเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าเขมรนี่อดอยากตอนนี้ไม่มีงานทำไม่มีเงินกินเนาะ ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด ลักลอบเข้ามาประเทศไทย หลายร้อยคนเจ้าหน้าที่จับไปที่เรียบร้อยเนาะ คือเขมรเนี่ย ช่วง สี่ห้า วันก่อนก็ปั่นกันเองเนาะ ปั่นกันเองว่า เออ คืออินฟูเขมรนี่ปั่น ปั่นแรงงานเขมรบอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด กุมภาว่าประเทศไทยจะเปิดด่านก็พากันเฮลั่นประเทศ เออ เฮลั่นเพราะว่าอยากมาทำงานในประเทศไทยเหลือเกินเนาะ ตอนนี้ไม่มีอันจะกินแล้ว ซึ่งวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกุมภามันไม่มีครับทุกคน มันไม่มี มันมีแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาเดือนนี้ อ่า เดือนสองเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว คือประเทศไทยไม่มีวันเปิดด่าน อ่า ไม่มีวันเปิดด่านแน่นอน ถ้าจะเปิดก็รอวันที่ สามสิบเอ็ด กุมภาซึ่งมันไม่มี คนเขมรบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเดือนนี้หมดวันที่เท่าไหร่ เดือนนี้หมดวันที่เท่าไหร่ อ่า คือคนที่เล่นโซเชียลหรือว่าอินฟูเขมรนี่ปั่นกันเอง อืม บางคนก็รอนะทุกคนว่าไทยจะเปิดด่านจริงๆ เดือนสองเนี่ย เดือนสองวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย บางคนรอจริงๆนะ บางคนเขาไม่รู้จริงๆนะ อืม เฮดีใจกันทั้งประเทศเนาะ ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด กุมภาพันธ์รัฐบาลไทยจะเปิดด่าน ซึ่งมันไม่มี มันไม่มีแสดงว่าอะไรทุกคน แสดงว่าไม่มีวันเปิดด่านแน่นอน อืม ไม่มีวันเปิดด่านแน่นอน อ่า นี่แหละทุกคนคือการอดอยากเนาะ การอดอยากของเขมรเนี่ย อินฟูบางคนมันก็มีเงินแล้วมันมีธุรกิจ มันก็พูดได้ว่าอยู่ที่เขมรก็อยู่ได้ แต่ว่าคนรากหญ้า คนหาเช้ากินค่ำอ่ะ มันก็อาศัยมาขายแรงในประเทศไทย เพื่อไปจุนเจือครอบครัว มันก็อยู่ไม่ได้ครับทุกคน คนเขมรมันก็ไม่ได้มีคนรวยทุกคน แต่อินฟูมันนี่ปากเก่งเนาะ อินฟูมันนี่ปาก ปากเก่งมาก ว่า อ่า ทำงานในเขมรนี่เงินเดือนเท่านู้นเท่านี้ แล้วทำไมลักลอบเข้ามาประเทศไทยอ่ะ อืม ลักลอบเข้ามาทำไม ถ้ามีงานอยู่แล้วอะ ทำไมพวกคุณไม่ทำแบบอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ ทำให้คนสงสารน่ะ ทำไมพวกคุณมาปากแข็งเท่าพวกคุณรัก อ่า คนบ้านเดียวกัน คนเขมรด้วยกัน ทำไมพวกคุณไม่พูดแต่สิ่งดีๆ เนาะ ให้คนอื่นเขาสงสาร แต่อันนี้คุณโอ้โห ปีกกล้าขาแข็ง ขี้โม้อวดรวย มันก็ตกอยู่ในสภาพนี้แหละครับ เพราะปากของพวกคุณเอง เพราะพฤติกรรมของพวกคุณเอง เงินเดือนในเขมรเนี่ย บอกว่าวันละสิบเหรียญ สิบเหรียญก็สามร้อยกว่าบาทเนาะ สามร้อยกว่าบาท เดือนก็เก้าพันกว่า หมื่นหนึ่ง มันมีไหม มันมีเฉพาะบางงานเนาะ แต่ว่าให้มันทั่วถึงกับแรงงานที่กลับจากประเทศไทยเนี่ย มันไม่พอครับ เนาะ มันไม่พอ เพราะฉะนั้นแล้วพวกคุณก็อดอยากต่อไป อดอยากต่อไป เนาะ ถ้าคุณจะเรียกร้อง คุณก็เรียกร้องกับฮุนเซน เรียกร้องกับฮุนมาเน็ต คุณไม่ต้องมาเรียกร้องกับประเทศไทย อันนี้ผมชี้ทางที่ดีนะ เนาะ คุณจะมาเรียกร้องกับประเทศไทย คุณบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าไม่มีแรงงานเขมร ประเทศก็ไม่เจริญขนาดนี้หรอก คือคนมีเงินทุกคน คนมีเงินนะจ้างใครก็ได้นะ จ้างประเทศไหนก็ได้ จ้างลาวก็ได้ จ้างเมียนมาก็ได้ จ้าง อ่า อินเดียก็ได้ ศรีลังกาก็ได้ บรูไนก็ได้ เวียดนามก็ได้ คนมีเงินมันมีทางเลือกเยอะ แต่ว่าคุณเนี่ยไม่มีเงินด้วย ไม่มีงานด้วย คุณก็ลำบาก คุณก็ลำบากครับ พอเข้ามาทำงานแล้วก็ปากดีว่าประเทศไทยเจริญทุกวันนี้ก็เพราะแรงงานเขมร คือคุณไม่ได้ทำให้เขาฟรีๆนะ เขาจ้างคุณนะครับ เขาจ้าง เออ สมองคิดด้วยเขาจ้าง เขาไม่ได้ใช้คุณฟรีๆ เขาจ้างให้คุณทำ ในเมื่อคุณไม่มีกิน เออ ในเมื่อคุณไม่มีกิน เมื่อคุณอดอยาก คุณก็ต้องทำงานให้เขา มันก็ถูกต้องแล้ว ถ้าคุณว่าถ้าไม่ไม่มีแรงงานเขมร ประเทศไทยไม่เจริญ แล้วทำไมคุณไม่พัฒไม่พัฒนาประเทศคุณเองให้มันเจริญเท่าประเทศไทย หรือว่าให้มันเจริญกว่าประเทศไทย เพราะว่าคุณไม่มีกิน เออ เศรษฐกิจคุณไม่ดี การจ้างงานมันไม่เยอะ ถามว่าบ่าวต้นสงสารไหม บ่สงสงสารนะคนเขมรสงสารนะ คนยากจนเนี่ยสงสารนะ เขาไม่มีอำนาจต่อรอง เขาไม่มี เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ครับ อ่า คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่แต่ได้รับ อ่า เคราะห์กรรม จากผู้มีอำนาจ จากผู้มีเงิน ผู้มีอำนาจที่ไม่เห็นหัวประชาชน เอาแต่อำนาจตนเอง ตัวเองไม่ได้เดือดร้อนนะ ตัวเองมีเงินเยอะแล้ว มีเงินเยอะแล้ว ไม่ได้เดือดร้อน ใครจะเป็นอะไรไม่สน เพราะว่าฮุนเซนเนี่ย บ้านของฮุนเซนเนี่ย เนื้อที่เนี่ย กว้างใหญ่ไพศาลมาก มีสระว่ายน้ำ มีคนมารับ มีคนมาเลี้ยงดู มีคนมาเอาใจ มีคนมารับใช้ คุณก็อยู่ได้ครับ คุณอย่าบอกว่าประเทศไทยเห็นแก่ตัวเนาะ อีกเรื่องหนึ่งเนาะที่อยากบอกอีกเรื่องหนึ่ง คือเรียกร้อง อยากให้เด็กเขมรนี่เรียนฟรีในประเทศไทยเรียกร้องเอาจุดนี้ด้วย คุณไม่มีสิทธิ์แล้วครับ เขาให้สิทธิ์คุณไปแล้วคุณใช้สิทธิ์หมดแล้ว ไม่มีทางว่าประเทศไทยจะให้ทุนการศึกษาของคุณนี่ฟรีอ่ะ คือประเทศลาวมีไหมทุนการศึกษาจากประเทศไทยมีนะครับปีนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ ทุนการศึกษานี่ประเทศไทยให้ลาวทุกปีนะครับ บ่าวต้นก็ ขอบคุณประเทศไทยเนาะให้ลาวทุกปีเนาะปีนี้ก็ให้ครับ นี่แหละบ่าวต้นถึงบอกว่าการทำดีในประเทศไทย ไม่มีเสียหายครับ มีแต่ได้กับได้ มีแต่ได้กับได้ไม่มีเสียหาย ได้อะไรบ้างเนาะ ได้เข้ามาทำงานหาเงิน ได้การค้าขาย เนาะ ได้การท่องเที่ยว ได้ทุนการศึกษา ประเทศไทยเป็นประเทศใหญ่ครับทุกคนในในในละแวก อ่า แม่น้ำโขงเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศใหญ่ นักท่องเที่ยวไทยก็เป็นกลุ่มใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าทำดีกับประเทศไทย ประเทศนั้นไม่มีวันล่มจมประเทศนั้นมีแต่จะดีขึ้นดีขึ้น สมมติการท่องเที่ยวเนาะการท่องเที่ยวสมมติว่า นักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวลาวกับนักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวลาว ผลประโยชน์ จากนักท่องเที่ยวไทยหรือนักท่องเที่ยวจีนจะเยอะกว่ากันเนาะคือนักท่องเที่ยวไทยได้ประโยชน์เยอะกว่าเพราะว่าอะไรทุกคน คนไทยเนี่ยสามารถกินอาหารไทยได้ อ่าสามารถกินอาหารไทยได้ แล้วก็เข้าไปเที่ยวสปป.ลาวเยอะด้วย เนาะคนจีนมาเที่ยวลาวอ่ะ มันกินอาหารจีน เข้าห้องน้ำจีน มันเอารถมาเองด้วย นอนโรงแรมจีน ซึ่ง มันไม่ได้กินอาหารลาวไม่เป็นกินส้มตำเป็นไหมไม่เป็นกินลาบหมูเป็นไหมไม่เป็นครับเพราะฉะนั้นแล้วคือทัวร์จีนทัวร์ศูนย์เหรียญ เออ ถ้าทัวร์ไทยอ่ะ เราได้กำไรเต็มๆครับทุกคน นักท่องเที่ยวไทยเป็นนักท่องเที่ยวที่ ทุนสะอาด ในการเข้าไปเที่ยวลาวเนาะคือทุนสะอาดทุกคน เพราะว่าคือเขาไม่ได้เอากับข้าวไปด้วย อาหารลาวอาหารไทยกินด้วยกันได้หมดครับ กินได้หมด เพราะฉะนั้นแล้วคือนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยสร้างประโยชน์มหาศาล ให้กับการท่องเที่ยวลาวก็ว่าได้ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เราบอต้นก็จะออกมาพูดคุยแต่เพียงเท่านี้เนาะคือพฤติกรรมของเขมรลักลอบเข้ามาในประเทศไทย คือ รอวันที่สามสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ก็รอไม่ได้ครับ คือรอไม่ได้ ลักลอบเข้ามาก่อนเพราะว่าคนมันหิวทุกคน ท้องมันหิวเนี่ยคนมันจะกำลังใจจะขาดเนี่ย มันก็ดิ้นรนเนาะ ไม่ว่าแต่เขมรไม่ว่าแต่ลาวถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อ่า บ่าวต้นก็จะลักลอบเข้ามาเหมือนกัน ทุกคน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นก็จะพูดคุยแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม